หมดนะ
ไหนพี่ดุกดิกอยู่ไหนอะ ฮะ บีคะ อังงำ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 
นี่พวกแกคิดว่าการเป็นแมวมันง่ายนักเหรอ รู้ไหมว่าวันๆฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง ขอบใจมากที่เลี้ยงดูพวกเราอย่างดี
รัก รักไม่มีเหตุผล รักที่สุดเลยเด็กคนนี้น่ะ จะออกกำลังกายแหละลูกเหรอ อะ ทำไมไม่มองหน้ามามีล่ะลูก บีบีจะนอนใช่ไหม จะช่วยแม่เหรอลูก เหรอ จะช่วยมามีทำเหรอ เหรอ โอ้เด็กอะไร ขยันกับแม่มามีเลยอ่ะ จะช่วยมามีเหรอลูกฮะ บีบีจะช่วยมามีทำเหรอลูก เหรอ อ่ะบอกมามีสิ จะช่วยเหรอ เก่งจังเลย อุ้ย จะช่วยมามีเหรอ จะช่วยมามีเหรอลูก จริงดิ เหรอ จะช่วยมามีทำข้าวต้มจะช่วยทำหรือจะช่วยวุ่นวาย ช่วยวุ่นวายมากกว่านะเนี่ยแม่ว่า
นี่พวกแกคิดว่าการเป็นแมวมันง่ายนักเหรอ รู้ไหมว่าวันๆฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง ขอบใจมากที่เลี้ยงดูพวกเราอย่าง
ให้มามีรักไหมไม่ต้องออกมาลูกมันร้อน <laughs> นั่งรอตรงนี้แหละ ร้อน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  ร้อน มันร้อนนะลูกนะมันร้อนลูก ให้มันมีรักไหมไม่ต้องออกมาลูกมันร้อน <laughs> นั่งรอตรงนี้แหละ ร้อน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  ร้อน มันร้อนนะลูกนะมันร้อนลูก